พาไปที่ชลบุรีครับ มีอีกหนึ่งเรื่องราวชวนสงสัยครับ มีบ้านหลังหนึ่งที่มีชาวจีนอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้มูลค่านั้นแปดล้านบาท แต่ปรากฏว่ามีคนเข้าไปขโมยทรัพย์สิน รวมกันเนี่ยมูลค่ารับร้อยล้านเลย
โอ้โห
ตอนนี้ระหว่างการตรวจสอบแล้วว่า มูลค่าที่เป็นร้อยล้านเนี่ยเอามาจากไหน เป็นกลุ่มทุนเทาหรือไม่ ทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ตามตำรวจชุดสืบสวนครับ ไปดูในหมู่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุ ในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงชลบุรีครับ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยครับ เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ตำรวจเนี่ยไปเจอความเสียหาย อันนี้คือบริเวณโดยรอบนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่ะนี่นี่ นี่
ตำรวจไปเจอว่าหน้าต่างของห้องพักชั้นสองของบ้าน ถูกงัดหลุดเลย ตู้เซฟถูกงัดจนพัง ทรัพย์สินในตู้เซฟเนี่ยมีนาฬิกาข้อมือสักประมาณสิบเรือน ถูกขโมยเกลี้ยง เหลือเพียงกล่องใส่นาฬิกาที่โจรทิ้งไว้ดูต่างหน้า
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะจี
ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับชายชาวจีนผ่านล่ามนะคะคนนี้ก็เป็นคนที่ดูแลบ้านหลังนี้ก็บอกว่าตัวเองกับเพื่อนเจ้าของบ้านชื่อว่านายหวังเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับบริษัททัวร์ในไทยนี่แหละแต่ปัจจุบันเจ้าตัวอยู่ที่จีนซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าทรัพย์สินที่หายไปนั้นมีอะไรบ้างมีแต่ญาติที่อ้างว่าของที่หายไปเป็นนาฬิกาหรูรวมแล้วมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
ที่ผมคิดนะเขาจะมาดูลาดเราไว้ก่อนแล้ว แล้วก็หน้าต่างข้างหลังมันมันงัดจนเรียกว่ามันเปิดได้เองแล้ว
อ๋อ เรายกตู้เซฟไป
ไม่ได้ยก งัดจนเละเลยข้างบนขึ้นไปดูฮะ
เหรอ เหรอ
งัดเอาทั้งค้อนปอนทั้งอะไรชะแลงตัวใหญ่งัดเละหมดเลยเขาอะไม่รู้หรอกแต่ทีนี้ว่าไอ้ทางที่ญาติของที่หุ้นส่วนอ่ะเขาบอกว่าน่าจะร้อยล้านผมว่า
อ๋อ เกิดอะไรวะ
เราไม่เห็นแม่จะไปอะไรร้อยล้าน
อ๋อ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะบอกว่าจริงๆบ้านหลังนี้น่ะมีคนจีนเข้าออกเยอะจึงเชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่ใครที่ไหนแหละน่าจะเป็นคนในหรือว่าคนจีนที่เคยเข้าออกบ้านหลังนี้แหละเพราะว่าเคยมาดูลาดเลาที่นี่เอาไว้ก่อนแน่ๆ
ก็เหตุมันน่าจะปีนเข้าทางด้านหลังใช่ไหมไม่น่าไม่น่าจะเข้ามาในบ้าน
ผมว่าไม่น่าจะเข้าด้านหลังหรอกเพราะว่าน่าจะเป็นคนจีนพวกเขาเองนั่นแหละ
อ๋อบ้านที่เข้าออกกันมั่วเหรอ
ใช่เพราะว่าส่วนมากมันจะคนจีนทั้งนั้นน่ะ
ไม่ได้แล้วบ้านหลังนั้นเข้าออกกันมั่วซั่วไหม
เขาออกอยู่ที่นั่นทั้งวัน
ทีนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะก็สั่งให้ตำรวจชุดสืบเนี่ยไปหาหลักฐานโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเพื่อที่จะหาเบาะแสของคนร้ายนะคะจากนั้นก็จะมีการเชิญตัวคนดูแลบ้านไปสอบปากคำเพิ่มเติมทั้งยังประสานกับเจ้าของทรัพย์สินด้วยให้มาสรุปหน่อยว่าตกลงทรัพย์สินที่หายไปมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ค่ะ
ครับ โอ้โห เป็นร้อยล้านนะ ต้องตรวจสอบให้เจอ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ